อสูรพลิกฟ้า ตอนที่สี่
รีบเอาตัวมาให้ข้าตอนนี้ข้าจะนับถึงสาม ถ้าจับตัวได้หลังนับเสร็จ ก็จะไม่ใช่แค่การลงโทษตามกฎสำนัก หนึ่ง สอง
ใช่ บอกไปสิ
สาม เจ้าตระกูลน้อยยาขยายลมปราณอยู่นี่
<laughs> หาเจอไวขนาดนี้ เซียวจิวกล่องใบนี้น่ะเจ้าหาเจอที่ไหนหรือ
ที่ไหนหรือ
เรื่องหมายเลขหกสิบหกใต้หมอนในห้องนอนหลักขอรับ
อ๋อ
ไม่ ไม่ ไม่ใช่ข้านะ ไม่ใช่ข้า
ฮะ
หรือว่าอีนี่
เฮ้ย ไม่นึกว่าจะมุ่งเป้ามาที่อาหญิงเล็ก
หรืออีนี่มันตั้งใจวะ
หลิงซีแล้วทำไมถึงเป็นเจ้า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 เฮ้ย
เจ้าสำนัก ข้าไม่ได้ขโมยจริงๆ ต้อง ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่
ยังกล้าเถียงอีก พบยาขยายลมปราณใต้หมอนเจ้าถ้าเจ้าไม่ได้ขโมย มันจะบินไปหาเจ้าเองเหรอ
โอ้ ไม่คิดว่าขโมยใจกล้าผู้นี้จะเป็นแค่สาวน้อยผู้งดงาม <laughs> เมื่อครู่ให้โอกาสแล้วเจ้าไม่รับเช่นนั้นก็อย่าว่าข้าไม่อ่อนโยนต่อสตรีเลย
เอา
เจ้าตระกูลน้อยใจเย็นๆที่เซียวหลิงซีขโมยยาขยายลมปราณคงทำเพื่อหลานชายของนางเซียวเชอ เซียวเชอคนนี้ลมปราณพิการแต่กำเนิดเมื่อวานได้ยินว่ายาขยายลมปราณมีผลช่วยฟื้นฟูลมปราณได้จึงเกิดความคิดเช่นนี้ เลอะเลือนไปชั่วขณะ
ยังมีเรื่องนี้ด้วยหรือ
เจ้าตระกูลน้อยโปรดเห็นแก่ที่เซียวหลิงซีไม่รู้ความและมีจิตใจอันบริสุทธิ์งดงามโปรดลงโทษสถานเบา
แต่แก่คนนี้ต่อหน้าเธอเป็นขอร้อง จริงๆแล้วทำให้โทษฐานของอาหญิงเล็กเป็นเรื่องจริง คนสารเลว
เออ อ่ะแล้วแล้วสรุปแกได้ขโมยไหมเนี่ย
อืมเจ้าพูดมาก็มีเหตุผลนะแต่สำนักตระกูลเซียวเข้มงวดกับกฎสำนัก
แต่อาจจะไม่ได้ขโมยจริงๆก็ได้
อ๋อ
ยังพออภัยให้เซียวหลิงซีแต่ไม่อาจหลีกเลี่ยงการทำโทษข้าจะบอกว่าปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ เฮ้ย เอาอย่างนี้ข้าพานางกลับตระกูลเซียวส่งตัวให้หอวินัยพวกเขาต้องมอบการลงโทษที่เหมาะสมให้อย่างแน่นอน
นั่น
ใช่หรือไม่ เจ้าสำนักเซียว
ข้าไม่ได้ขโมย ข้าไม่ยอมรับผิด
ไว้หน้าแล้วไม่เอาหรือเซียวปาเซียวจิวเอาตัวมา
ช้าก่อน ยาขยายลมปราณถูกขโมยข้ามีสองสามเรื่องไม่เข้าใจอยากขอคำแนะนำสักหน่อย
เฉอ อืม
อาหญิงเล็ก ไม่ต้องกลัวนะ ที่เหลือข้าจัดการเอง
อืม
เออ นี่คือหลานของเซียวเลี่ยผู้อาวุโสสามเซียว
ข้ารู้คนไร้ประโยชน์ที่ฝึกลมปราณไม่ได้
เออ
เจ้ามีอะไรจะพูด
เจ้าสำนักระวังคำพูดและการกระทำเหตุใดไม่พกของล้ำค่าที่สำคัญเช่นนี้กลับนำไปวางไว้ในที่ที่ไม่มีใครเฝ้าในห้องยาซึ่งเป็นที่ไม่ปลอดภัย
เออเฮ้ย
เสี่ยวเชอ
ฮะ
หรือว่าเจ้ากำลังสงสัยว่าเจ้าสำนักขโมยของเอง
กูไม่ได้พูดนะ
เสี่ยวหลิงซีขโมยยาขยายลมปราณก็เป็นเพราะเจ้าหากเจ้ายังพูดจาไร้สาระระวังว่าเจ้าจะโดนลงโทษ
ข้าจะกล้าสงสัยเจ้าสำนักได้อย่างไรแค่ถามสิ่งที่นึกสงสัยอยู่ในใจ
เออ
อืม เจ้าสำนักไม่มีทางทำเรื่องไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่เกรงกลัวฟ้าดิน
เออ
ดังนั้นจะต้องให้คำอธิบายที่สมบูรณ์แบบได้ถูกไหมเจ้าสำนัก
ยาขยายลมปราณล้ำค่าอย่างยิ่งทั้งฤทธิ์ยาแพร่กระจายได้ง่ายดังนั้นข้าจึงนำไปไว้ในห้องยาที่เต็มไปด้วยกลิ่นยา อีกทั้งคนในสำนักเซียวรักเกียรติมาตลอด
เหรอ
ไม่นึกเลยจริงๆว่าจะมีขโมยอยู่ในสำนัก
ฮะ ไม่ไม่ใช่ข้า
เสี่ยวเชอ ได้ยินชัดแล้วใช่ไหมยังจะพูดอะไรอีก
เป็นอย่างนี้นี่เอง เจ้าสำนักมากความรู้ความสามารถยังรู้เรื่องเฉพาะทางอย่างกลิ่นยา อืม ในเมื่อยาขยายลมปราณถูกขโมยจากห้องยาเช่นนั้นภายนอกกล่องไม้มะเกลือต้องซึมซับกลิ่นยาอย่างมากแน่นอน
เออเปิด
ไม่รู้เจ้าสำนักจะกล้านำกล่องใบนั้นมาให้ข้าลองดมดูว่า บนกล่องมีกลิ่นที่ควรมีอยู่หรือเปล่า
กล่องไม้มะเกลือกับยาขยายลมปราณล้ำค่าแค่ไหนให้เจ้าจับตามอำเภอใจได้อย่างไร
มึงก็ดมเองดิ
เฮ้ย
เปิดเปิดผ้าด้วย
ในเมื่อเขาสงสัยเช่นนั้นก็พิสูจน์ให้เขาดู
เออ
เซียวจิวเจ้าลองดมกล่องดูว่าเป็นกลิ่นอะไร
ขอรับ
เปิดผ้าด้วยเอ้ยดมแบบปิดเอาผ้าปิดนะปิดปิดจมูก
เรียนเจ้าตระกูล มีกลิ่นฉุนของยาจริงๆ
อืม
ไม่ทราบว่าเป็นกลิ่นยาชนิดใดหรือ
ห้องยามีอยู่มากมายย่อมมีกลิ่นยาต่างๆประปนกันแยกแยะได้ยาก
แม้ว่าห้องยาจะมียาหลากหลายชนิด กลับมีกลิ่นยาซูลั่วมากที่สุดคนที่ไปห้องยาบ่อยครั้งล้วนรู้ดี ดังนั้นกลิ่นของยานี้ คงเป็นกลิ่นคาวหวานของยาซูลั่วเป็นหลัก
เซียวชื่อคนนี้ปกติหัวทึ่มไร้สมองเหตุใดวันนี้ถึงพูดโน้มน้าวเก่ง
กล้าพูดถึงกลิ่นยากับข้าหรือคอยดูข้าจะเล่นงานอย่างไร
เออนี่
คุณชายเซียว ได้ยินว่าสำนักตระกูลเซียวเที่ยงธรรม ไม่มีทางใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ปล่อยคนร้ายตัวจริงหนีรอดได้ ขอคุณชายเซียวโปรดให้เกียรติลองดมกลิ่นบนกล่องสักหน่อยเพื่อไขข้อข้องใจของข้า
เออ สรุปเป็นอีอี้หลงเป็นคนทำ
เออใช่ใช่ใช่แน่นอนว่ามีแค่เจ้าตระกูลน้อยถึงจะมีคุณสมบัติในการทดสอบ
น่ารำคาญจริงๆ
ฮะ
ทั้งหวานทั้งคาว คาวหรือ เจ้าสำนักเซียว เจ้านำกล่องล้ำค่าไปไว้กับสมุนไพรชั้นต่ำนี้ มันหมายความว่าอย่างไร
เออ ใช่ใช่ใช่
ยา สมุนไพรอะไรมันคาววะ
ล้วนเป็นความผิดของข้าน้อย
ปลา
ไม่ใช่หรอกเมื่อครู่ข้าน้อยไม่ทันระวังมีบางประโยคที่พูดผิดไป กลิ่นของหญ้าซูลั่วไม่ใช่ข้าวหวาน แต่เป็นหวานขม คุณชายเซียวกลับได้กลิ่นคาว นี่ทำให้ข้าน้อยคิดอย่างไรก็ไม่เข้าใจไม่รู้ทุกท่านในที่นี้มีใครรู้สาเหตุบ้าง
สารเลว กล้าล้อเล่นเจ้าตระกูลน้อยเหรอ
เอ๊ะ
ใครล้อเล่น
สหายตระกูลเซียวท่านนี้ข้ามีคำถามอยากถามพอดี เมื่อครู่ท่านบอกว่าหายาขยายลมปราณเจอที่ใต้หมอนอาหญิงเล็ก
ถูกต้อง
เช่นนั้นบอกทุกคนได้หรือไม่เตียงนอนของนางหันทางทิศตะวันออกหรือตะวันตกหมอนมีสีอะไร
ก็คือ
วางอยู่ทิศใต้หรือทิศเหนือของเตียง
เออ
ยาขยายลมปราณหาเจอในห้องอาหญิงเล็กของข้าจริงหรือหรือท่านซ่อนไว้กับตัวตั้งแต่แรกเจตนาโยนความผิดให้นะ
มีเหตุผล
มีเหตุผล
เห็นด้วย
บังอาจกล้าสงสัยสำนักตระกูลเซียวของพวกเราอย่างนั้นหรือ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
ทหาร
ถ้ามึงทำผิดกูกูสงสัย
ไปเอาตัวมา
ขอรับ
มึงไม่ได้เหรอ
อ้า
แย่แล้วมัวแต่ห่วงเล่นลืมไปว่าข้าไม่มีพลังลมปราณ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอ
เฮ้ย
อ
เฮ้ยยะยะ
กูสด
ที่แท้สำนักตระกูลเซียวไม่มีเหตุผลใช้อำนาจข่มเหงหรือ
ข้าจะรังแกเจ้าแล้วมันอย่างไรล่ะ
เฮ้ย
โอ้ยอีกระจอก
เฮ้ย ยี่ ช้าก่อน
อุ้ย
เรื่องนี้เกรงว่ายังมีพิรุธตัดสินเอาเองไม่ได้
เจ้าช่วยพูดให้คนไร้ประโยชน์หรือ
หวังว่าเจ้าตระกูลน้อยจะคำนึงถึงชื่อเสียงเกียรติของเจ้าตระกูล
ผู้อาวุโสเซียวปราดเปรื่องเจ้าตระกูลน้อยโปรดใคร่ครวญ
ลูกสาวของข้าไม่ได้ขโมยยาขยายลมปราณแน่นอน เมื่อวานหลังจากที่เจ้าตระกูลน้อยมอบยาขยายลมปราณ ข้ากังวลว่าหลิงซีจะทำเรื่องโง่ๆหลิงซี
อ๋อจับได้ จับได้ก่อนโอเค
เจ้าจะทำอะไร
ท่านพ่อ หรือจะมองดูเสี่ยวเช่อเป็นแบบนั้นทั้งชีวิต
เจ้าอย่าวู่วาม เรื่องของเช่อเอ๋อยังต้องค่อยๆหารือ ข้าจับตาดูความเคลื่อนไหวของหลิงซีทั้งคืนกล้ารับรองจนกระทั่งฟ้าสางนางไม่ได้ออกจากประตูเรือนแม้แต่ก้าวเดียว
<laughs> เพื่อให้ลูกสาวพ้นผิดเรื่องน่าขันอะไรก็แต่งออกมาได้
โถอีแก่ขยะ
จะคิดว่าจะมีคนเชื่อเหรอ
แม้ชีวิตนี้เซียวเลี่ยไม่สำเร็จอะไรแต่ใช้ชีวิตด้วยใจเที่ยงธรรมไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว
เขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
ไม่กล้าพูดว่าเป็นวีรบุรุษ แต่คนในสำนักรู้ว่าข้าไม่เคยโกหก
คนที่หลอกคนทั้งสำนักเซียวมาสิบกว่าปีกลับบอกว่าตัวเองไม่เคยโกหกช่างเป็นเรื่องน่าขันซะจริงๆ
เซียวยี่หลง จะหมายความว่าอะไร
ผู้อาวุโสสาม ท่านบอกว่าท่านไม่เคยโกหก อย่างนั้นท่านกล้าสาบานด้วยชื่อเสียงของลูกชายท่านเซียวอิงหรือไม่ ว่าเซียวเช่อเป็นหลานแท้ๆของท่าน
ฮะ อี้หลง นี่เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวข้องกับสายเลือดพูดไร้สาระไม่ได้
ลูกไม่กล้าพูดโกหกแม้แต่น้อย ลูกได้ยินผู้อาวุโสสามพูดต่อหน้าหลุมศพของเซียวอิงเองกับหู
อ้าว
แม้เขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของเจ้า แต่ก็เป็นผู้ที่เจ้าปกป้องด้วยชีวิตและเลือดเนื้อของเจ้า ข้าต้องใช้ความสามารถทั้งหมดที่ข้ามี
มึงนี่สารแนเหมือนกันนะ
ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เจ้านี่เอง
ท่านผู้อาวุโสสามท่านกล้าสาบานด้วยชื่อเสียงของเซียวอิงว่าเซียวเช่อคือหลานแท้ๆของท่านหรือไม่
ผู้อาวุโสสามที่อี้หลงพูดมันจริงหรือไม่
อันนี้จากเรื่องจากเรื่องกล่องยานะ <laughs> แล้วไงต่อ
ท่านพ่อ ท่านพูดสิ บอกพวกเขาว่าไม่ใช่ความจริง
ท่านปู่ นี่คือเรื่องจริงหรือ
เชอ ขอโทษนะ
<laughs> ช่างเป็นการแสดงที่น่าขันเสียจริงสำนักเซียวของเจ้าเดิมทีเป็นพวกนอกคอกคิดไม่ถึงว่าภายในพวกนอกคอกยังมีพวกนอกคอก <laughs> เจ้าสำนักเซียวยังไม่ขับไล่เจ้านอกคอกออกไปอีกหรือ
ขอรับ เซียวเชอ เรื่องในอดีตข้าจะไม่ถาม แต่เจ้าไม่ใช่คนสำนักเซียวเชิญออกไปบัดเดี๋ยวนี้ จากวันนี้ไป อย่าได้ย่างกรายเข้ามาสำนักเซียวอีก
เสี่ยวเชอ
ท่านปู่ท่านเลี้ยงดูข้ามาสิบแปดปีชีวิตนี้ของข้าไม่อาจตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นหลานแท้ๆหรือไม่ข้าก็จะเป็น
กูไม่ได้อยากอยู่แล้วตระกูลหาเนี่ย
หลานท่านตลอดไป
เสี่ยวเชอ
น่าเห็นใจ
น่าเห็นใจนะคงจะตกใจน่าดูนั่นสิ
ไปอยู่สำนักเมคาเยือกแข็งปะ <laughs>
เสี่ยวเชอ
เออ
ไปไปหาที่รักปะ
ช้าก่อน
ฮะ
งานแต่งของเจ้ากับแม่นางเซี่ย จะจบสิ้นอย่างไร
เสี่ยวอี้หลง งานแต่งของข้าท่านไม่มีสิทธิ์เข้ามาแซ
เออ
งานแต่งของเจ้ากับแม่นางเซี่ยก็เพื่อตอบแทนบุญคุณของท่านอาข้าที่เป็นหลานแท้ๆของเขา คนนอกคอกมีสิทธิ์อะไรมาแทนที่ <laughs> เป็นคนต้องมีหลักการเจ้าเอาหนังสือสมรสมาซะ
เผาแม่ง
ฮะ
เออสาวไปไปกับสาวดีกว่าไป
สามีภรรยาจะแยกหรืออยู่เป็นเรื่องของเรา
เออ
แม้แต่ฟ้าดินก็ยุ่งไม่ได้
เออ
หนังสือสมรสอยู่ในมือเจ้า จะพังมันหรือเก็บไว้ เจ้าเลือกเอง ปกป้องท่านปู่กับอาหญิงเล็กให้ดี
น่าเห็นใจจริงๆ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
น่าเห็นใจจริงๆนะ
แล้วก็อยู่ยังไง
จะอยู่ยังไงเนี่ย
แย่เลย
แล้วแกเป็นใครอ่ะแกเป็นลูกใคร
แม่นางเซี่ยความวุ่นวายนี้เป็นเพราะสำนักเซียวเราไม่ระวังจะสร้างความเสียหายถึงเจ้า วันนี้เรื่องร้ายได้กลายเป็นดีหวังว่าจะให้อภัยได้ ขอแค่เจ้าฉีกหนังสือสมรสในมือทุกสิ่งที่ผ่านมาจะสลายหายไป ทั้งความสามารถและรูปโฉมของแม่นางเซี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะหาสามีไม่ได้
สารแหน่
เจ้าได้ยินคำพูดของสามีข้าไม่ชัดเหรอ
เออ
เรื่องของเราคนนอกไม่อาจเข้ามาแทรก
เออ
การแต่งงานนี้แม้เกี่ยวข้องกับสำนักเซียวแต่มันเกี่ยวกับตระกูลเซียวของเราสำนักข้าแสนจะยิ่งใหญ่ไม่มีทางยอมให้แปดเปื้อนเซียวจิวทำลายหนังสือสมรสนี่
ครับ
ดูดูดูเอามีปัญญาไหมอ่ะมึงสู้ผู้หญิงไม่ได้มึงอายนะนี่โอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะระวังนะพลังมันไม่ได้สูงกว่าเปล่าอุ้ยอาจารย์อาจารย์เขามาช่วยดิอาจารย์โผล่มาดิมึงนี่
ชิงเย่
อ่าโอเคหน้าคนเหมือนจะเป็นแม่ปะเนี่ย
เกินไปแล้วนะนางเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย
นี่คือคุมลมปานล่องเวหา
สำนักตระกูลเซียวพัฒนาแล้วสินะถึงได้ก้าวก่ายการแต่งงานของลูกศิษย์วังข้า
เออจะหน้าเหมือนกันมาก
ความกล้านี้ให้พวกเจ้ากัน
เจ็ดนางเสียนเมคาเยือกแข็ง
เจ้าพูดอะไรนะ
นายน้อยนางคือชูเย่เหลียเจ็ดนางเซนแห่งเมคาเยือกห้ามล่วงเกินเด็ดขาดข้าสิบคนก็ไม่นับเป็นคู่ต่อสู้นาง
อาจารย์
อ๋อ
อาอาอาจารย์หรือ
เซียวขวางอิน เจ้าบังอาจมากเลยนะ
เออท่านท่านเซียนเออไม่สิเออผู้อาวุโสเออแม่นางเซี่ยเป็นศิษย์วังท่านหรือเรื่องเรื่องเรื่องนี้ข้าน้อยไม่รู้เลยขอรับ
ตอนนี้ก็รู้แล้วนี่
เข้าใจผิดกันเข้าใจผิดกันแล้ว
เรื่องนี้จบแล้วหรือไม่
เจ้าค่ะ
อืม ไปเถอะ
ยังไม่จัดการจอมโจรขโมยยาขยายลมปราณอีกเอากลับไปลงโทษที่ที่สำนัก
อืมอืม
อาจารย์ เรื่องวันนี้เป็นเหตุมาจากข้า ข้าไม่อาจละทิ้งแล้วจากไป
เออ อาจารย์ออกหน้าให้หน่อย นี่ไปไปจูบกับบันไดอีกที อีกคน เสี่ยวปลาเสี่ยวจิวสมน้ำหน้า
เซียนชูหมายความว่าอย่างไง เรื่องในตระกูลของข้า เจ้าจะเข้ามาแทรกเหรอ
ข้าไม่สนเรื่องในตระกูลเจ้าเลย แต่ได้มอบยาให้แก่สำนักเซียวแล้ว แม้เซียวหลิงซีเป็นคนขโมยยาก็ควรให้สำนักเซียวลงโทษ เจ้าสำนักเซียว คนในสำนักขโมยของควรต้องลงโทษอย่างไรหรือ
เออ ขโมยของล้ำค่า จะต้องถูกขังอยู่ที่ ถ้ำล้ำลึกหลังภูเขาสิบห้าปี
ข้าสอนลูกสาวไม่ดีและยังหลอกลวงสำนักเซียว ควรจะถูกลงโทษร่วมกัน
พอใจหรือไม่
ฟันสลายไปสิมึง
เดี๋ยวเชอข้าจะฆ่าเจ้า
เอาสรุปไม่ได้ทำผิดก็ยังโดนลงโทษอยู่ดี ไม่ได้ขโมยก็ยังโดนลงโทษอยู่ดี
ทำไมคนที่ข้ารักทุกคน ถึงต้องมาประสบเคราะห์ร้ายเพราะข้า ดูเหมือนมีเพียงพลังที่แท้จริง ถึงจะปกป้องสิ่งที่ให้ความสำคัญได้ ให้พวกเจ้าได้เห็นอานุภาพของหมอเทวดาเสียหน่อย
เออ ไอ้นี่อยู่ไหนเนี่ย
มุกทิพย์สุราลัยฝึกฝนอย่างหนัก
ยาซ่อนดาว
เออ
เซียวอี้หลง เจ้ารอข้าก่อนเถอะ
เออ ยาซ่อนดาวคืออะไร อ่ะจบแล้วเร็วมากเวอร์ อ่ะทุกคน อี พี นี้ก็ประมาณนี้เนาะ คืออะไร เริ่มจากการที่มีการขโมยกล่องยา มาสู่การที่ไม่ใช่หลานลูกหลานที่แท้จริง อ่า ใช่ไหม แล้วก็มีทาง แล้วก็เรื่องแต่งงานอีก โอ้โห สรุป อันนี้เหตุจากกล่องยา <laughs> ที่ถูกขโมย <laughs> เนาะ สรุปก็คือตอนนี้ เอ่อ อาเชอร์ อ่ะ อาเชอร์ก็ตอนนี้เรียบร้อย โดนขับไล่ออกจากตระกูล ซึ่งก็ถือว่าดีนะ จริง เราอยากให้พระเอกออกมา อยู่ทำหาอะไรตระกูลนี้ เออ แต่ก็ต้องสงสารท่านปู่นะ เออ นะ สงสารท่านปู่ แล้วก็เนี่ย อาหญิงด้วยเนี่ย เนาะ เมื่อกี้ก็ไป ไปลงโทษตัวเองใช่ไหม เออ อะไร ถ้ำลำลึก สิบห้าปีอะไรนั่นนะ อ่ะ ก็ขอ ก็คือถ้าไปแล้วก็ ก็อย่าตายแล้วกัน เออ เผื่อมีโอกาสสักวันหนึ่ง อาเชอร์แบบแข็งแกร่งขึ้น เดี๋ยวจะได้มาพาไปอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ <laughs> คาดหวัง คาดหวัง คาดหวังตอนที่แบบอาเชอร์แข็งแกร่งแล้วนะ อืม แต่เมื่อกี้คือยาซ่อนดาวคืออะไร เออ ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไง อาจจะบัฟเรา นะ ก็ต้องรอดูนะ ส่วนฝั่งของ อ่า เมคาเยือกแข็งก็เมื่อกี้อาจารย์มาช่วยอีกรอบ แล้วหน้าเหมือนกันเนาะ ชุด ชุดเหมือนแล้วหน้ายังเหมือนอีก <laughs> อย่างกับลูกกับหลานนะ ก็มาช่วยตัวของ เอ่อ แม่นางเซี่ยเนาะ เซี่ยชิงเย่ก็ถูกซัดไง อืม กล้าทำร้ายลูกศิษย์เขาเหรอ เนี่ยมี จี พี เอส ติดตัวนะฮะ บาดเจ็บปุ๊บมาปั๊บ <laughs> นะ อ่ะ ก็ต้องรอดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงเส้นทางของอาเชอร์เนาะ น่าจะเอาเรื่องอยู่แต่มันมีแค่สามสิบตอนเองอะ เออ อนิเมะเรื่องนี้มีแค่สามสิบตอนเองน้อยกว่าดินแดนไข่มุกอีก เออ นะ อ่ะ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม